คุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับขณะนี้เราไลฟ์ผ่านทาง Ch3ThailandNews ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะ กฎของร้านหมูกระทะจิ้มจุ่ม นี่ คือดอกจันที่1กับที่2ไม่มีประเด็นหรอกครับไม่เป็นปัญหาห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานในร้านเข้าใจได้ นำเครื่องดื่มเข้ามาดื่มในร้านคิดค่าเปิดขวดละ50 บาทอันนี้ก็เข้าใจได้ ข้อสุดท้ายฮะ น้ำจิ้มทานไม่หมดปรับช้อนละ10 บาท ข้างล่างฮะ หวังว่าลูกค้าจะอ่านหนังสือออกนะคะ
แฮชแท็กเนี่ยค่ะสุดๆเลย
คือคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปหลายอย่างนะฮะอ่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมองเรื่องของไอ้คำข้างล่างเนี่ยก่อนหวังว่าลูกค้าจะอ่านหนังสือออกนะคะเนี่ยบางคนคอมเมนต์มาบอกว่า เข้ามาเยี่ยมเพราะอ่านหนังสือออกโชคดีนะร้านจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปแต่ร้านคงจะเจ๊งไปแล้ว นี่ฮะรุนแรงเลยอีกข้อหนึ่งบอก เรื่องกฎนะมันปกติ แต่ร้านนะจับประเด็นไม่ถูกว่าตัวเองถูกดราม่าตรงไหนแล้วก็ใส่ข้อความหวังว่าลูกค้าจะอ่านหนังสือออกนะคะ อีกข้อหนึ่ง อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกประเด็นมันอยู่ตรงนี้ น้ำจิ้มเหลือเราเข้าใจแต่อีประโยคข้างล่างเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนเป็นทางร้านหวังว่าลูกค้าจะให้ความร่วมมือขอบคุณค่ะมันไม่น่าฟังกว่าเหรอ อีกคนหนึ่งบอกคำจบลงท้ายควรเขียนว่าแฮชแท็กขอบคุณค่ะ จบสวยๆแล้วนะถ้าแบบนี้
อืม
อ่ะอันนี้เรื่องคำพูดลงท้ายส่วนประเด็นเรื่องน้ำจิ้ม คิดช้อนละ10 บาทเนี่ยมันยังไงมันควรจะเป็นยังไง มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าที่บ้านทำร้านหมูกระทะ ทำเป็นชุดเหมือนกัน น้ำจิ้มมี2อย่างให้ลูกค้าเลือกเลยบนโต๊ะเนี่ยเต็มไปหมดบางคนกินเหลือบางคนกินอีกแบบบางคนไม่กินอีกแบบ ไม่เคยมานั่งปรับ คุณต้องรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดลงไปในราคาอาหาร ในเมื่อคุณขายเป็นชุดไม่ใช่คุณมาปรับลูกค้า
อืม
ขายเป็นชุดแปลว่ารวมน้ำจิ้มไปแล้ว
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ไม่ใช่บุฟเฟ่
อืม
มันก็จะมีอยู่2ประเด็นนี้แหละฮะคุณผู้ชมเรื่องน้ำจิ้มอะยังไงถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องคำพูดทำไมแหมมันต้องขนาดนั้นเลยหรือคำลงท้ายแฮชแท็กเนี่ย ปรากฏโอ้โหดราม่าใหญ่ทางร้านมาชี้แจง สำหรับดราม่าที่ทางร้านเกิดขึ้นนั้นขอชี้แจงว่าร้านขายเป็นชุดไม่ได้ขายบุฟเฟ่ การที่เราเขียนว่าปรับเราไม่อยากให้ลูกค้ากินเหลือเทแค่พอดี เรามีขวดน้ำจิ้มให้ถ้วยใส่แบ่งเราก็มีให้ เราไม่ได้เทไปบังคับให้คุณกิน สำหรับน้ำจิ้มเราไม่ได้คิดเงินเพิ่ม เวลาลูกค้าขอเพิ่มเราก็ไม่เคยคิด แค่เราขออยากกินเหลือ ค่อยๆเทได้ไหม แล้วที่ผ่านมาลูกค้ากินเหลือกันเยอะมากเททิ้งเทขว้าง เราซื้อมาคุณต้องนึกถึงใจเราบ้าง มันมีประโยคนี้นะ
ค่ะ
และ ต่อมาทางร้านก็มาคอมเมนต์ คือข้อความสุดท้ายทางร้านกราบขออภัยจะไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นก็น่าจะหมายถึงข้อความแฮชแท็ก
อันนี้คือเข้าใจว่าหลังจากที่ทัวร์ลงแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะ
ทีมงานของเราได้คุยกับเจ้าของร้าน ลองฟังกันดู
มันจะมีแค่ว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยทางร้านก็คือแบบว่ามีพนักงานแค่3คนอาจจะล่าช้าลูกค้าอาจจะไม่พอใจแล้วก็อาจจะไปโพสต์ก็ได้อะค่ะเราก็ไม่ได้เข้มงวดถึงแบบว่าเดินไปตักทุกโต๊ะเลยแต่ถ้าเหลือเยอะจริงๆทั้งโต๊ะคือมี
อืม
3-4 ถ้วยก็ต้องปรับค่ะ
ปรับมากสุดเท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆนี่คือเต็มถ้วยปิ่มไม่ได้จิ้มอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะขนาดเราหนูเขียนขนาดนี้เขาก็ยังทำอยู่ทุกอย่างไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆทางร้านก็ต้องขอโทษลูกค้านะคะสำหรับแบบคำพูดที่อาจทำให้ลูกค้าไม่พอใจอะค่ะหลังจากนี้ก็เปลี่ยนป้ายหน่อยก็คงจะเน้นไว้เหมือนเดิมแต่ไม่ได้ใช้คำที่ลูกค้ามองไปในแบบเรื่องของการแซะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเปิดมา2ปีนะคุณผู้ชมป้ายนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เปิดนะ
ค่ะ
คือติดมาแล้ว2ปีแล้วเคยปรับสูงสุดแค่30 บาท แต่เหมือนอยากให้ลูกค้าเห็นใจที่เราก็ใช้เงินซื้อมาน้ำจิ้มเหลือบานแบะเลยเททิ้งเทขว้าง
อ๋อแต่ก็ปรับ30 บาทเลยนะคะ ราคาอาหารชุด199ปรับเพิ่มอีก30
อันนั้นคือ
บาท
มากที่สุดเท่าที่เคยปรับ
ค่ะ
นะฮะเอาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะ
ดูคอมเมนต์ท่านผู้ชมก็เรื่องน้ำจิ้มก็เอาตรงๆนะคะ คนเห็นกับทางร้านก็ยังมีเห็นด้วยบ้าง เช่นก็บางคนก็ตักมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องคำลงท้ายก็ไม่มีใครเห็นด้วยเลย
ใช่